โรงเรียนบ้านโคกสะอาด เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2476 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน มีนักเรียนจำนวน 67 คน ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยนางสาวกมลมาน เหลาพร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาด จากการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคลพบว่า ไม่มีนักเรียนที่ติดยาเสพติดและอบายมุข และไม่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ดังนั้น จึงมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติดแก่นักเรียนเป็นประจำอยู่เสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนบ้านโคกสะอาดได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 4 ต้อง 2 ไม่ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน อีกทั้งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย 5 มาตรการดังนี้ 1. การดำเนินงานตามมาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านโคกสะอาด มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงจัดห้องเรียนสีขาวจำนวน 1 ห้อง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินในระดับดีเด่น มีการประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการดำเนินงานตามนโยบายจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งมีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร ส่งเสริมให้นักเรียนและชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2. การดำเนินงานตามมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านโคกสะอาด ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนเพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน มีการคัดกรองนักเรียนทุกชั้นเรียน ผลปรากฏว่า นักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติร้อยละ 100 มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส ภาคเรียนที่ 1 รายงานครบ 100% ภาคเรียนที่ 2 รายงานครบ 100% 3. การดำเนินงานมาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านโคกสะอาดมีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการดำเนินงานด้านการรักษาเป็นไปตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าไม่มีนักเรียนเข้าข่ายกลุ่มเสพและกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ สภาพปัญหา และพฤติกรรมนักเรียน ประสานงาน ตรวจสอบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่าโรงเรียนบ้านโคกสะอาด เป็นโรงเรียนสีขาวที่ปลอดยาเสพติด 100% โรงเรียนบ้านโคกสะอาดได้จัดกิจกรรมจิตสังคมบำบัด เพื่อปลูกฝังให้มีจิตสำนึก รักตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น เช่น จิตอาสาทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนนักศึกษา อีกทั้งยังมีการดำเนินงานด้านการให้คำปรึกษาในสถานศึกษา เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง 4. การดำเนินงานมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโคกสะอาดดำเนินงานตู้แดงเสมารักษ์ จัดทำขึ้นเพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนผู้ปกครองสามารถร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน ผ่านทางโรงเรียนโดยตรงที่ตู้เสมารักษ์ ณ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด หรือผ่านเพจเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านโคกสะอาด 5. การดำเนินงานมาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโคกสะอาดได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติดตามยุทธศาสตร์ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมุ่งเน้นการดำเนินยุทธศาสตร์ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานในการนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ไขปัญหา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดทำโครงการกิจกรรมเพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยสภานักเรียน ครู และนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน สร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านโคกสะอาด ร่วมกับสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอวังสามหมอ ได้ดำเนินการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายอำเภอวังสามหมอ สถานีตำรวจภูธรวังสามหมอ และสาธารณสุขอำเภอวังสามหมอ โรงเรียนมีความร่วมมือในการประสานหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน อาทิ การร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ การให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด สถานีตำรวจและโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัดต่อไป โรงเรียนบ้านโคกสะอาด มีการปรับพฤติกรรมนักเรียนและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ครูประจำชั้นเริ่มดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ด้วยการให้นักเรียนเลือกหัวหน้าห้อง และรองหัวหน้าห้องฝ่ายการเรียน รองหัวหน้าห้องฝ่ายการงาน รองหัวหน้าห้องฝ่ายกิจกรรม และรองหัวหน้าห้องฝ่ายสารวัตร พร้อมทั้งนักเรียนแกนนำทั้ง 4 ฝ่าย และคติพจน์ประจำห้องเรียน ให้นักเรียนได้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง บันทึกการปฏิบัติงานทุกวัน และจัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาวไว้ภายในห้องเรียน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านโคกสะอาด โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโคกสะอาดโมเดล ภายใต้การบริหารงานแบบคุณภาพ PDCA ซึ่งเป็นแนวคิดในการพัฒนางานหรือพัฒนาองค์การให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน เน้นให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระบบ โดยมีเป้าหมายให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข จากผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล และมีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่อง ดังนี้ รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ผ่านการประเมินโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ระดับดีมาก ประจำปี 2566 ของคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัดอุดรธานี คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดอุดรธานี ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีงบประมาณ 2566 ได้รับรางวัลต้นแบบโรงเรียนคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย ระดับดีเลิศ โรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2566 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ได้รับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2567 สถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับยอดเยี่ยม ลำดับที่ 3 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2567 ถึงพุทธศักราช 2571 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โรงเรียนบ้านโคกสะอาด ได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับสถานศึกษาจำนวน 3 แห่งได้แก่ โรงเรียนหนองไผ่พรเจริญ โรงเรียนบ้านหนองหญ้าไซ และโรงเรียนบ้านท่าลาด ซึ่งได้มีแนวทางและเห็นชอบร่วมกัน ในการประกาศเจตนารมณ์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน และให้ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู แลกเปลี่ยนแนวทางในการพัฒนา การดำเนินงานในมาตรการต่างๆ ได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ นักเรียนมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนร่วมกัน ได้แก่ การดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วยกิจกรรมของฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม โรงเรียนบ้านโคกสะอาด ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีห้องศูนย์เรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ มีสื่อการเรียนรู้ มีกระบวนการดำเนินงานภายในห้องศูนย์เรียนรู้ และได้เผยแพร่ห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลภายนอกโรงเรียน